ข้ามโปไปแห่งไก่เหรอครับ
อีกไปนี่ โอ้ประมาณ50กว่าโลค่ะ
50 กว่าโลครับผม
ทำไมเด็กปั๊ม อำเภอน้ำปาดงามครับผม
มือสั่น
งามวะ เดี๋ยวบริษัททอดเลยขอจีได้ฮะ
ในมือสั่น
ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางสู่นาน้อยครับผม จากระยองแล้วป้ากันที่นาน้อยครับผม ปืด กำลังออกจาก ซอย13ครับนิคมพัฒนาซอย13ระยอง คาดว่ารถติดกันนั้น
น่าจะติดอยู่ครับ แน่นอนแหละ แต่อยู่บนมอเตอร์เวย์แต่ว่าตัดวิ่งกับเส้นขึ้นสายเหนือครับ ไปบางปะอิน อู่ทองปะอิน
ตอนนี้ หยุดยา
อยู่อยุธยาแล้วครับ
เรื่อยๆรถบดติด
ก็ไปได้เรื่อยๆอยู่
เดี๋ยวว่าติดตั้งหน้าพุ่นมาโห
วันนี้นะ <laughs> ไปรุ่นกันตั้งนาน
นครสวรรค์เลยครับผม มาโมงมาแล้ว
ใช่มา
เลี้ยวขวานะจ๊ะ
ปุ๊บปุ๊บ
โดดเดียวนะ
ยังลงเลยเส้นนี้นะ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 117 อีก 26 กิโลเมตร
ปั๊มปตท.อำเภอน้ำปาดครับผม เดินมาแล้วนะ
100 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข
เอ็ดออกกำเหนือสาว
117
ครับ ข้ามโปไปแห่งไก่เหรอครับ
อีกไปนี่ โอ้ประมาณ50กว่าโลค่ะ
50 กว่าโล ครับผม
ทำไมเด็กปั๊ม อำเภอน้ำปาดงามครับผม
มือสั่น
งามวะ เดี๋ยวบริษัททอดเลยขอจีได้ฮะ
ในมือสั่น
แค่50 โล
50 กว่าโลประมาณนี้
อยู่นี่เราผมไปละ
แต่ มันยาก
เริ่มแจ้งแล้วครับผมสว่างคาตา สำหรับท่านที่ใกล้เส้นทางนี่ แนะนำมาเมื่อวันดีกว่านะเนาะ
นั่นนะครับ
เปรียวแล้วก็โก้งไหลด้วยครับผมหันหน้ามาหันหน้าละ มาถูกทางแล้ว
มาถูกแล้ว นี่ก็ ใส่มือนี่
ป้า
หน้าละ
ดีใจเป็นอย่างยิ่งที่มาถูกทาง หรือเปล่า
ทางหน้านี่น่าจะหันชัด
เลี้ยวซ้ายแล้วคุณจะถึงจุดหมาย
นี่นั้น วิวนี่ วิวนี่ วิวนี่
ป่าบรรยากาศเด้
ยามเช้า
มาถึงแล้ว
เลยกันไป ข้ามไปพุ่นฟังน้ำมือเลย
ทำมือ
ข้ามไหนไม่แย่นะ
ก็ลองอ้องแอกเนี่ยลายนี่นะ ลูกผีนี่เคยไหมนะลูกผีนี่ลงไปยังเร็ว
เตยเข้าไปอัน
หรือเปล่า
มาล่าเอาของมาส่งเหรอ
เรียบร้อยเรียบร้อยกัน อยู่ตั้งไหนนั้นว่าหันเลี้ยวว่าหันอย่างสักอย่าง
เนาะไปกัน
อันนั้นมันตีเขาตั้งจำนั้น
มาล่างเขามาจำเป็นเนี่ย
ก็อย่างอยู่ไรเพื่อนปะ เอาลูกพี่มันเปิดไฟมา
รถสวนกัน
ฮะ ฮะ ผิดทางเท่านั้น GPS เหมือนกัน
ต้องโทรถาม ว่าผม ตัวลูกพี่มา
เอาเอา
ดีเนอะ
บ่หันเลี้ยวบ่หันอย่างสักอย่างมานั้น
ข้างท่านก่อน
เขามาจอดรอก้าเขามาห้ามเนี่ยก้า อ๋อฮะโน้เนาะ
อ๋อฮัลโหลฮัลโหลตามคิวอีกเด้อ
ผ่านเงา ลูกผีเปิดไฟ จะถอยนะ เดี้ยมเลยนะ
คุณกุ้มนะครับ
ไปไปไป
โอ้โหล้อ
กี่ลำสี่ลำ
ต้องพอกัน
เตรียมโกโปรนะ ตอนนี้ก็มาถึงโป๊ะแล้วครับผม รอข้ามฝัก
โก็อยู่
บรรยากาศเจ้าพอดี หน้าบนนะ นี่ก็ นี่ผมมาจอดร้อยอย่างกัน
หันจอแดงๆขึ้นหน่อย
ผมมีนี่งานยาวไปหลาน
รถเข้าไปแล้วมัน คือตั๋ว
ไปละ
อ่ะเดี๋ยวไปติดตามกันครับ
ครับผม กันนี่ลำไยครับผม ไปประมาณ6กัน เขาน่าจะได้เที่ยวสอบ ไปแล้วครับนันเอ็มไปแล้ว วันนั้นเลย เริ่มไหลแล้วครับผม โชเฟอร์มาแล้ว ไป
ต้องไปจับ
ความเลย
น้ำตั้งแต่เนี่ยนะ
พูดนะ
ไปหา ในตู้ฟัง เบอร์น้ำมัน
เอาลงก่อนมัน นึกว่าจะเอาห่างเขา
ว่าหอยเนี่ยตัวเนี่ยมาได้เลยนะครับตัวนะ ตัวนี้ เราต้องตั้งลำแล้วนะ ฝีมือสุดยอด
อ๋อ ตั้งลำแล้วตั้งเข้าครับเบอร์หังกำมา ได้ไปกันแรกวะนั้น ไป พร้อมแล้วครับไป โอเค แถวมาหินมาห้องรถวะ
ก็บอกแล้วลุงบอกพอนี่ลุงมาเจีย เรียบร้อยเลย
ห้องหลัง
บอกว่าเขาห้องอยู่นะลุงมาเจียบ่มีว่ะ
พอรอหน้าไปกี้
ก็รู้สึกอยู่นะ
โกทูนาน้อยครับผมไป
ลืมอย่างก็นานบ่ลืมนะ